ครับ สวัสดีครับ โอ้วันนี้เพิ่งจะเสร็จนะอุ่นๆจากเตาเลยนะอันนี้เป็น ลำแรกในเอเชีย นะครับฮอลำนี้มีอยู่ที่ Kyle Stacy นะเป็นคนทดสอบเบื้องต้นเลย หลังจากทุกอย่างจบนะเราเป็น เจ้าที่สองที่มีฮอลำนี้นะครับ ตัวนี้ครับ iL Goblin KSE KSE คืออะไร เค เอส อี คือ Kyle Stacy Edition นะครับ ซึ่งการบินของ Kyle Stacy นะมีความแม่นยำมีความคมนะฮะเราก็จะเห็นว่าฮอสไตล์สาม blade เนี่ยนะฮะ Kyle Stacy ทำได้ดีมาก หาคนเทียบเท่าได้ยาก เราจะเห็นว่าสาม blade ของ อ่ากอบบินน่ะที่บินโดย Kyle Stacy เนี่ยโอ้โหสมบูรณ์มาก นะครับ การบินของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มีความคมชัดนะครับ ซึ่ง เราก็เคยได้ทดสอบ แต่ก็ทำได้ไม่เหมือนเขา อันนี้ยอมรับเลยนะ นะอาจอาจจะเป็นที่สไตล์การบินของเขา ซึ่งอาจจะ มีความแม่นยำสูงนะครับ ไม่ได้ดุดันมากนะครับ อ้าวก็มาดูลำนี้นะครับลำนี้ก็เป็นอีก gen หนึ่งของ iL Goblin นะครับ ออกแบบมาเป็นสาม blade test ทดสอบโดย Kyle Stacy ชื่อรุ่นของเขาก็คือ เค เอส อี Kyle Stacy Edition นะครับ มาด้วยชุด head สาม blade blade นะครับเป็น หกแปดสอง นะครับ ความยาว หกร้อยแปดสิบ มิลนะครับสาม blade นะฮะอันนี้ไม่ใช่ว่าเอา blade จาก เจ็ดร้อย จากเจ็ดอันนี้มาจับรวมนี้ไม่ใช่ blade ถูกออกแบบโดยเฉพาะเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องสมรรถนะการบินนี่แน่นอนสมบูรณ์แบบนะครับ ส่วนชุดหางเป็นสาม blade เช่นกัน นะครับ ชุดหางนี่ก็เป็นสาม blade นะก็ ความยาวของใบหางนะฮะ หนึ่งร้อยสิบ มิล นะอันนี้ถูกออกแบบใหม่เช่นกัน มีน้ำหนักเบาลงกว่า หนึ่งร้อยสิบ มิลในสอง blade นะครับ อันนี้ก็ถูกออกแบบมาใหม่นะครับ แล้วก็โครงสร้างหลักโดยรวมนะครับ ก็ก็คือ iL Goblin Pro แหละ แต่ว่ามาถูกแก้ไขตั้งแต่ Swash Plate ขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ Swash Plate ขึ้นมาเนี่ยถูกออกแบบให้ใช้กับสาม blade นะครับ ส่วนชุดหางก็ ถูกออกแบบให้ใช้เป็นสาม blade นะ คือทุกอย่างเหมือนกัน ต่างกันที่สีสันนะครับนะฮอมามี connector automatic ของของเขาเหมือนกันนะครับ เสียบแบตนี่ทำงานได้เลยนะครับ นะเสียบแบตจากข้างหลังทำงานได้เลยนะครับ มี connector รับอยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนภายในเนี่ยผมให้ดูนิดนึงแล้วกัน ก็ ก็เหมือนเดิมนะครับหลักๆเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องการบินกันเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยว ติดตามชมคลิปกันนะครับ คร่าวๆก็มีประมาณนี้ไม่มีอะไรนะฮะสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อสั่งจองกันได้นะครับขอบคุณครับ